ถ้ามึงทำปืนลั่นใส่ไทยเมื่อไหร่ ก็เมื่อนั้นแหละจีนเขาจะเข้ามาล้วงลูกทันที รวมถึงเขาอาจจะสนับสนุนไทยให้ยิงมึงให้รบกับมึงวันนี้นายฮุนเซนเองก็โดนอเมริกากระทืบทั้งหลังแอ่นเลยทุกอย่างจบหมดแล้วภาษงภาษีของประเทศไทยก็เป็นไงยอมกูทุกอย่างแล้วกูก็เลยให้ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เวียดนามโดนไป ยี่สิบ ทุกอย่างวันนี้ทำจัดการหมดเรียบร้อยแล้วฮุนเซนเดินหมากตั้งแต่ตัวแรก เป็นการเดินหมากพลาดตั้งแต่ตัวแรกแล้ววันนี้ฮุนเซนจะเดินหน้าหรือถอยหลังจะเดินไปข้างหน้าก็ตายจะถอยหลังก็สิ้นชีพจะหันซ้ายไปก็เจอเวียดนามจะหันขวาก็เจอสปปลาวทำอะไรไม่ได้อีกแล้ววันนี้ถ้าเขมรอยากจะอยู่รอดฮุนเซนอยากจะปลอดภัยณโรดมนะครับเป็นกษัตริย์ต่อไปคือวันนี้มึงต้องแก้ผ้าทั้งหมดแล้วก็มอบตัวมึงต้องแก้ผ้าทั้งหมดเลยไม่เหลือสักชิ้นเลยแล้วมามอบตัวกับจีน แล้วเวลาไปบวชกันเวทีโลกจีนตบโต๊ะ ซี่เฮยซี่เฮยซี่เฮาวะผายาผูไอ้อะเกียป้าเนี่ยบอกมีสื่อเนี่ยไอ้เขมรเนี่ย จีนตบโต๊ะทีเดียวทุกอย่างต้องเงียบและถ้าเกิดไม่เงียบเกิดอเมริกาบ้าขึ้นมาอีกอะ ไอ้ที่จอดเรืออยู่แถวไต้หวันน่ะกระเถิบเข้าไปอีกสักสองร้อยเมตรดิ อเมริกาตกใจเลยไอ้จีนมึงจะเล่นงี้เลยบอกจริงๆกูจะเล่นเยอะกว่านี้อีกแต่กูเผอิญกูไม่ว่าง มึงจำได้ไหมตอนที่มึงเอาเครื่องบินสอดแนมบินมาน่านฟ้ากูเครื่องบินสอดแนมของอเมริกาบินเข้ามาในประเทศจีน จีนแม่งก็นั่งแค่ขี้ฟันดูจอเรดาร์ก็หาไม่เจอจังหวะจีนแม่งไปไงไปทำเครื่องบิน stealth ขึ้นมาได้รับการอุปการะจากประเทศอะไรครับอิสราเอล เพราะจีนกับอิสราเอลเขาสนิทกันไอ้เหี้ยสหรัฐอเมริกาแม่งบอกเฮ้ยมึงอย่าให้จีนนะถ้าให้จีนนะเป็นเรื่องเลยนะปรากฏว่าเป็นไงครับปรากฏว่าอิสราเอลแม่งแอบส่งไปให้จีน จีนแม่งพอได้ของมาเสร็จปุ๊บแม่งเปิดลื้อลังเลย ฮะซีไฮซีไฮซีเอาวะจีนบอกมึงผลิตแม่งทุกอย่างเอาให้เหมือนกับมันทุกชิ้นเลยจีนแม่งผลิตปั๊มปั๊มปั๊มขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยประกอบเป็นเครื่องบินลำเสร็จแม่งบินขึ้นเลย ขนาดกำลังบินขึ้นอยู่มันนับเลยฮัลโหล เอ่อ tower เหรอ เดี๋ยวเราจะนับหนึ่งถึงสามนะช่วยดูเราด้วยนะว่าเราจอหายไปจากเครื่องเรดาร์หรือเปล่าไอ้ไอ้ไอ้ tower ก็บอกได้เลยเพื่อนนับไปเลย ไอ้คนขับก็บอกสาม สอง หนึ่งกดปุ๊บไอ้มันหายเว้ย ไอ้พนักงานวิทยุที่อยู่ตรง tower ก็บอกฮัลโหลเพื่อนหายหายเลย แล้วเพื่อนไม่ตอบมาอีกเลย ฮัลโหล มึงอยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหลตอบหน่อยที่ นี่มึงหายทั้งระบบเลยเหรอนู่นสักพักเห็นลูกไฟลูกเบลเลอร์เลยไอ้คนจีนก็คิดว่าเครื่องบินแม่งระเบิด มันก็เลยเอาเรือไปส่องดูปรากฏว่าไปเจอแผนหางที่มีตาธงชาติสหรัฐเขาก็เลยเก็บซากมาทั้งหมดเขาก็เลยรู้ว่าเครื่องบินอเมริกามันคือเครื่องบินสอดแนม โอ้โหจีนโกรธเลยจีนด่าประนามอเมริกาอเมริกาเสียหน้าไงบอกว่าโอ้ยท้องฟ้าจะอกจะกว้างใหญ่ไพศาลมึงขับยังไงของมึงเนี่ยเหี้ยมาชนกันเนี่ย ไอ้คนขับคงคิดในใจบอกกูก็ล่องหน มันก็ล่องหนไอ้เหี้ยต่างคนต่างล่องหนก็เลยหากันไม่เจอไงบอกถึงมันจะล่องหนทั้งคู่ไอ้เหี้ยแต่มึงเข้าใจไหมท้องฟ้ามัน มันออกจะกว้างไงไอ้เหี้ยแล้วมึงบินกันยังไงอ่ะโห ทำไมจังไรจริงบินชนกันไม่ได้เลยนะเนี่ย ปรากฏว่าอเมริกาเป็นไงครับประนามจีนว่าจีนผลิตเครื่องบินล่องหน นะจีนละเมิดข้อละเมิดอะไรกฎหมายอะไรของแม่งก็ไม่รู้ว่าจีนบอกเหรอไอ้ อ่ามึงต้องขอโทษกูนะอเมริกาแม่งนอกจากจะไม่ขอโทษจีนแล้วอเมริกาแม่งขึ้นกำแพงภาษี ขึ้นที เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จีนบอกได้เลยเพื่อนไม่มีปัญหา ประธานาธิบดีเลยฮะตอนนั้นประธานาธิบดีอะไรไม่ใช่สีจิ้นผิงนะชื่ออะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้แล้ว แม่งประกาศเลย นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ขอให้คนจีนที่ขายของของสหรัฐอเมริกา ยุติการขายโดยบัดดล ถ้าเกิดทางการจับได้ว่าคนไหนค้าขายสินค้าของอเมริกาประหารชีวิตโอ้โหอเมริกาเจ๊งเลยวันเดียว เจ๊งเลยวันเดียวรู้เรื่องเลยว่าคนจีนแม่งพันกว่าล้านคนไม่ต้องแดกโค้กพันกว่าล้านขวดที่ดูเงินขนาดไหนอะ ไอ้เหี้ยอเมริกาบอกฮัลโหล โหเฮียแม่งก็เล่นเอาจริงกูพูดเล่น กูยังไม่ทันขึ้นมึงเลยนี่มึงเอากูแล้วเหรอบอกไม่กูไม่ใช่เพื่อนเล่น กูไม่ใช่เพื่อนเล่นมึงแม่งบอกงั้นกูกูลดมึงเหลือเท่าเดิมก็ได้ บอกอ่ะลดเหลือเท่าเดิมก็เรื่องของมึงอะกูประกาศไปแล้วอะมึงต้องขอโทษกูก่อน ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาแม่งก็เล่นเหลี่ยมแม่งก็ไม่ยอมขอโทษแต่มันบอกผมขอแสดงความเสียใจ อเมริกาก็บอกไอ้จีนก็บอกอืม ทีหลังอย่าทำอย่างนี้นะ พอจีนแม่งสั่งประกาศขายแมคโดนัลล์ขายโค้กขายเป๊ปซี่แฟนต้าสไปซ์ในประเทศจีนต่อไปได้ อเมริกาแม่งตุกติกอีกแม่งขึ้นภาษี แม่งขึ้นภาษีจีนเฉยเลยเหี้ย นะจีนก็เลยแก้กลับมึงขึ้นเท่าไหร่กูก็ขึ้นเท่านั้นนะ นี่คืออเมริกา แล้วต่อมาไปแบนเขา TikTok ไปเล่นแบนติ๊กตรง TikTok เขาไอ้เหี้ยทำนี่แหละไปแบนตอนสามทุ่มแต่เที่ยงคืนตีหนึ่งปลดบล็อก <laughs> ไอ้ทำเนี่ย นะหาว่า TikTok เนี่ยดูดข้อมูลคนจีนไปไอ้คนอเมริกาหมดเรามีความจำเป็นต้องแบน แอปพลิเคชัน TikTok พร้อมอีกสิบเอ็ดแอปที่เป็นแอปพ่วง จีนบอกเอาแอปมาบล็อกกูใช่ไหมกูก็บล็อกโรงงานมึงทั้งหมดเลยที่มึงมาลงทุนในจีนโอ้โหตอนนั้นบริษัท Apple เป็นไงสักพักไอ้ทำคงโดนด่าแล้วมึงบอกหืมสี เราพูดเล่น สุดท้ายประกาศแบน TikTok ตอนสามทุ่มเที่ยงคืนประกาศปลดแบนอเมริกาก็เป็นอย่างนี้นี่ขนาดญี่ปุ่นน่ะเพื่อนแท้อเมริกาอเมริกาบอกโอ้ Japanese ชีชีแปะแปะ โอ้ good the woman super beautiful เดินขานี่งิกงิกงิกนี่เลย I ชอบมากฝรั่ง I ชอบเลย ปรากฏว่าไปกระทืบญี่ปุ่นไส้เหี้ยประเทศแม่งเกือบชิบหายมารอบหนึ่งแล้ว นี่ญี่ปุ่นแม่งฟื้นตัวมาเสร็จปุ๊บอเมริกากระทืบต่อ นี่คือสหรัฐอเมริกาป๋าเวียดนามเปิด Entertainment Complex แล้วไม่ใช่เรื่องแปลกจริงๆประเทศไทยจะเปิดก็ไม่ใช่เรื่องแปลก แต่ประเทศเวียดนามเขากฎหมายเขาศักดิ์สิทธิ์กฎหมายเขาศักดิ์สิทธิ์เขาเลียนแบบสิงคโปร์มาเลยไม่มีเว้น ติดคุกผิดติดคุกประหารแต่คนไทยในโทษประหารชีวิตแม่งทั้งหลายคดีติดไม่เกินยี่สิบปีเดินเล่นซะอย่างนั้นเนี่ย ยาเสพติดมีโทษนะคนค้าอะไรคนขายตาย คนเสพติดคุกเป็นไงครับสมัยสนอเทียนทองเปลี่ยนจากยามาเป็นยาบ้านะครับสารวัตรเหลิมบวกโทษให้เป็นประหารชีวิตเป็นไงอะไอ้เหี้ยเผลอแป๊บเดียวเดินสะบัดข้างนอกเฮ้ยเอาวะเอากี่ขา เราเอาเป็นมัดไหม ขายกันอย่างนี้ขายกันหน้าตาเฉยเลยแล้วไหนประหารชีวิตต้องประหารชีวิตคดีไม่ไม่มีการขาดอายุความต้องประหารกูเห็นโกงกันทุกวันทุกวันนี้ก็โกงกันอยู่เนี่ยนายกรัฐมนตรีกล้าพูดไหม ว่าทุกวันนี้หน่วยราชการทุกหน่วยราชการไม่มีการโกงทุกวันนี้ก็โกง มาบอกโอ้ประเทศไทยเป็นประเทศที่เรียบร้อยดีมากเลยการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้างนี่แม่งวันนี้เรามีออกกฎหมายออกระเบียบยิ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 บมึงรู้เปล่าการที่มึงออกกฎหมายยิบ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 เนี่ยมันบ่งบอกถึงประเทศมึงอะแม่งโกงกันเยอะแล้วโกงกันไม่เลิกไอ้เหี้ยมันมีแต่กฎหมายต้องเอื้อให้มันสะดวกซื้อของให้มันเร็วขึ้นอะไรมันดีกว่านี้นั่นคือประเทศที่เขาไม่มีการทุจริตแต่ที่ไอ้ประเภทออกข้อบัญญัติออกกฎหมายประกาศบทเฉพาะกาลมีประกาศกฎกระทรวงมีประกาศข้อยกเว้นแม่งยิบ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 เหมือนซอยยิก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 เนี่ยแสดงว่าประเทศแม่งเป็นไง ทุจริตไม่เลิกโกงยันสภาที่ใช้ประชุมมาแม่งผมอยู่ในสภามาตอนนั้นนะฝนตกทีวิ่งกันอยู่ในไอ้เหี้ยแม่งน้ำท่วม น้ำฝนแม่งย้อยเท่าไอ้เหี้ยไม้เมยบวมหมดอะ